อีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอกสวัสดีจ้า มื้อนี้หิมะตกจ้ะ snow ลงอีกแล้วพี่น้อง รอบที่สามเนาะ ตอนนี้ก็ยังลงปล่อยๆอยู่จ้ะ เป็น snow ฝอยน้อยๆเนาะ ปนฝนก็สิบ่ติดดินปานใดพี่น้อง ก็จะประมาณนี้จ้ะ ตอนอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่สี่องศานะจ๊ะ ก็บ่หนาวปานใดพี่น้อง มื้อนี้ลุงแดงมีนัด inspect ตรวจสอบหลังคา มาตรวจสอบหลังคาว่าซั่นเอาหิมะกลับมาเจิมหลังคาใหม่ลุงแดงอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เขามาตรวจสอบหลังคาแล้วนะจ๊ะ มาตรวจสอบแล้วพี่น้องบ่ผ่านบ่ผ่านย้อนหยังอยากเบิ่งอยากอยากให้ลุงแดงอันนั้นรื้อหลังคาออกพี่น้อง อันสิเบิ่งหยังเหตุผลสิเบิ่งตะปูว่าซั่นตะปูที่ที่ตอกใส่หลังคาเนาะเออ <laughs> ตอนนั้นล่ะพี่น้องอุ้ยพุดผีบ้าผู้ใดสิไปรื้อออกเฮ็ดแล้วยากบ่ยากเนาะซั่วสิแล้วพี่น้องว่าบ่อืมนี่แหละจ้ะคือแคลิฟอร์เนียของแท้เนาะขอต้อนรับเข้าสู่แคลิฟอร์เนียจ้าการทำอะไรมันก็สิยากจักหน่อยนึงเนาะอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย การผ่านในค่ะขั้นตอนแรกนี่ ถือว่าโชคดีบักคักเลยพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของแคลิฟอร์เนีย ตั้งแต่เฮ็ดแบบบ้านล่ะพี่น้อง อืมเมื่อไงล่ะหิมะตก โชคดีมันมันตกแล้วมันก็มีฝนปนมานำมันก็เลยละลายไปเนาะ มันก็สิบ่ติดดินปานใดพี่น้อง ทางบุญก็สิตกคือกันบุญก็คือเว้าเรื่องเฮ็ดบ้านต่อ เรื่องตรวจสอบ inspect เมื่อยพี่น้องย่างขึ้นมา เมื่อยเลย อืม ก็คือ ตั้งแต่แบบบ้านพี่น้อง แบบบ้านลุงแดงก็ ตอนแรกก็ไม่ผ่านเนาะ ตอนแรกไม่ผ่านเหมือนกันมันนี่ก็เลยไปเฮ็ดให้บริษัทเขาเฮ็ดให้ บริษัทนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าแบบบ้านเขาอันเขาเฮ็ดกับเจ้าหน้าที่ เขาเอ่อเขา co กันกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งแบบบ้านที่ลุงแดงได้มาก็คือผ่านแล้วเรียบร้อย เท่าที่สังเกตก็คือเขาไป ไปพ้อคนที่เขาเจ้าสิสร้างบ้านคือกันนั่นแหละ บางคนน่ะแก้แบบบ้านเป็นปีสองปียังบ่ได้ยังบ่ได้สร้างบ้านเลยพี่น้อง แบบบ้านบ่ผ่าน แก้แล้วแก้อีกอยู่หั่นล่ะ อืม เป็นอะไรที่ยากมากๆ แต่ว่าลุงแดงนี่ เข้าไปบริษัท ซึ่งเขาสามารถไปเลือก เขาจะมีแบบบ้านที่ผ่านมาแล้วหลายขนาดเนาะสองสามแบบ เขาก็เลือกได้เลย แต่ว่านั่นนั่นก็หมายถึงค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ เท่าที่ดูมีคอมเมนต์มาสองคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งก็คือว่าอยากสิตรวจสอบตะปูหลังคาว่าสั่นให้รื้อสังกะสีออกเบิดว่าสั่นสิเบิ่งแต่ตะปูซื่อๆหั่นละอืม บางทีมันก็ไม่ make sense เนาะงี่เง่านิดนึง อืม อันคอมเมนต์ที่สองก็คือให้ add add อ่าอิหยังเพิ่มจักอย่างหนึ่งนี่แหละอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รับได้ คือเขาก็ไปเอาเอาอุปกรณ์หรือหยังจักอย่างหนึ่งที่มา add เพิ่ม เพื่อเพื่อความแน่นหนาเนาะ มีแค่สองคอมเมนต์ถือว่าใช้ได้ทีเดียวจ้ะ เออ แต่ว่าอันนี้เขาก็สิบ่ม้างดอกพี่น้องหลังคาม้างจังใดเนาะจ้างเขามาเฮ็ดก็จ้างหลายเบิดเงินหลายบาทหลายดอนเติบพี่น้อง อืม แต่ว่ามันก็มีทางแก้ไขก็คือว่า เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้าจังสั้นให้เจ้าไปเว้ากับอ่า engineer หรือว่าคนที่ออกแบบบ้านเด้อว่าสั่นให้เขามาตรวจสอบอีกทีนึงแล้วก็ถ้าเขาเซ็นผ่านให้ก็คือกระส่งเขาไปที่เขานี่เนาะเซ็นผ่านให้ก็คือถือว่าผ่านจ้ะแต่ว่านั่นก็หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายเหมือนกัน แต่ก็โอเคจ้ะดีกว่าเขาสิมาหมางหลังคาออกเว้ยหมางหลังคาออกสังกะสีกับหัวแต่แล้วพี่น้องเนาะอืมมันก็บ่ได้ นี่ ตอนนี้ก็คือฝนตกลงมาด้วย แล้วก็หิมะน้อยพี่น้องว่าไงมันฝอยๆเห็นบ่พี่น้องฝอยๆตกลงมานำแต่ว่ากับบ่ติดดินของมืออื่นก็คือสิละลายเบิดสองมือนี่ก็ยังห่อนอยู่พี่น้อง เออ มาวันนี้ก็หนาวเฉยเลย วันนี้อาทิตย์หน้าก็ว่าสิฮ้อนอีกวันนี้จักสิเบิดบ่เบิดเด้ แต่ว่าถือว่าหิมะปีนี้ก็บ่ได้หลายพี่น้อง เพราะว่าปีกายนี่ออกบ้านบ่ได้ห้ามื้อมันตกต่อกันเป็นทิศสองทิศจนว่าฮอดเกือบเพียงหัวเข่าปีนี้นี่ฝนหลาย แต่หิมะก็ตกครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยหลายบันไดพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ละจ้ะนี่ก็มาอัปเดตให้ฟังเนาะเรื่องการน่ะนะ inspect บ้าน กับอากาศสภาพบรรยากาศวันนี้เนาะจ้าเนาะหอมปากหอมคออีกแล้วพี่น้องอ่ะสวัสดีจ้า